สวัสดีครับ เอฟ ซี กลับมาพบกับนันแหลมอีกแล้วครับเหมือนเดิมครับแหลมเฟี้ยวครับนะฮะในเว็บ Sexy Casino ฝากขั้นต่ำหนึ่งบาทครับวันนี้เราอยู่ที่เกม Wild ดวงตานั่นเองครับ ในค่าย Quick Spin อีกแล้วนะค่ายในค่ายโปรดของกำนันเลยก็ว่าได้ครับ เอฟ ซี ครับนะฮะโอ้โหสุดยอดเฉียบมากดอกนี้ครับนี่ครับก็คือมันจะไหลไปเรื่อยครับเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนตัวต่อฮะใครใครเคยเล่นเกมตัวต่อไม่ควรพลาด big win ครับดอกนี้เห็นไหมโอ้โหสุดยอดพันห้าครับเฉียบ เฉียบสุดๆอ่าไม่ไหลครับโอ้เกมมันมันน่าเล่นมากเลยนะ ทุกคนเห็นสัญลักษณ์ไหมไอไอสัญลักษณ์ W อะครับมันจะเพิ่มตัวโอ้โห big win อีกแล้วครับสองดอกติดนะฮะทำไปเล่นพันหกตะกี้ได้เท่าไหร่พันห้าอ่าขออธิบายก่อนเห็นไหมทุกคนเห็นไอไอขวดไหมเห็นไหมขวดสีเขียวอ่ะอันเนี้ยคือถ้าสมมุติครบสี่อันน่ะสี่อันน่ะเราจะได้ free game หรือว่าเข้า free game นั่นเองครับทุกคนครับนี่แต่เราได้อันเดียวนะฮะ มันจะไหลไปเรื่อยก็รอลุ้นไปเรื่อยครับเผื่อมันไหลมาอีกนี่ครับสัญลักษณ์ตัว W ครับตัว W ก็คือสัญลักษณ์ตัวคูณด้านบนขวาครับแต่ไหมเรามีหนึ่งอันก็เราก็คูณสองถ้าเรามีสามอันเราก็คูณสามแบบนี้ครับโอ้โห big win สามตาติดเฮ้ย บ้าสามตาติดครับตาแรกพันห้าตาสองพันหกตานี้พันเก้าเฮ้ยบ้า เกินไป โอ้โหไม่แล้วครับคูณสองเห็นไหม W W คูณสองโอ้โหสองร้อยสิบนึกว่า big win อีกแล้วครับสามตาติดไปแล้วฮะ สามตาติดไปแล้วโอ้โหสุดยอด big win สามตาติดเฮ้ยบ้า สุดเกินโอ้โหนี่ครับเรามีโอกาสแต่มันไม่ไหลอะทุกคน เห็นไหมฮะตะเกียไอ้ขวดไอ้ขวดเขียวอะเรามีสองอันแล้วถ้าเรามีอีกสองอันนะเราเข้า free game แน่นอนฮะ โอ้โห ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันเล่นเล่นไม่ยากครับทุกคนดูไหมเห็นไหมทุกคนดูดิว่ามันเหมือนแบบเล่นยากนะมันไม่ได้ยากเลยฮะมันไหลแบบเกมเนี่ยคือดีกำลังเคยบอกแล้วว่าถ้าเกมแนวเนี่ยถ้าคุณ bet แค่ครั้งเดียวแล้วมันไหลไปได้หลายครั้งอ่ะคือมันคุ้มนะฮะสำหรับสล็อตแนวนี้นะฮะ ห้าร้อยสี่สิบโอ้โห big win สามตาติดสุดยอด นี่ฮะ เก้าพัน เราเราเลิกดีกว่าครับเราจะเหลือประมาณ เก้าพัน ดีกว่าพอไหมพอดีกว่านะเพราะว่า จริงๆถ้าใครอยากเห็น big win เกมเนี่ยสามารถไปดูได้นะฮะสามารถแบบไปเล่นเองไปดูได้นะคลิปยังหลังของกำนันนะครับกำนันเคยรีวิวแล้วครับเกมนี้ฮะคือโหดจริงๆครับนี่ครับพอแล้วพอแล้ว แปดพันสามร้อย พอกำไรแล้ว สามสี่พัน แล้วครับนอนเนาะแล้วฮะอีกแปดสิบบาทส่งท้ายนี่ครับวิธีการเล่นไปที่ขีดสามขีดครับเห็นไหมก็คือดอกจันแบบนี้ครับมันจะไหลนะฮะก็คือมันคล้ายๆอารมณ์ตัวต่อนั่นแหละนี่ฮะอืมเล่นไม่ยากครับ เห็นไหมอันนี้คือไอ ไอเครื่องหมาย free game หรือว่า scatter นั่นเองครับนะฮะสี่ สี่ สี่ครั้งนะฮะสี่ สี่อันก็คือแปด free spin นั่นเองครับนี่คืออัตราการจ่ายของแต่แต่ละตัวอักษรนะฮะด้านบนก็คือ Y นะครับอ่านี่ฮะอัตราการจ่ายนี่คือ way ของเกมนี้ครับที่มันจะถูกต้องและมันจะได้เงินนะครับ เอฟ ซี ประมาณนี้ครับสำหรับเกมนี้ครับอยากเล่นลิงก์ด้านล่างมีให้เล่นครับ เอฟ ซี ครับ